ยังอยู่ที่เรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจค่ะ แล้วก็สตาร์ทอัพของภูมิภาคนะคะ ซึ่งทางรองนายกรัฐมนตรี เผยผลการประชุมรัฐมนตรีวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเอเปกครั้งที่ 28 ขณะที่ไทยพร้อมสานต่อการพัฒนา MSME เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันภายใต้การเติบโตที่ยั่งยืนค่ะ ที่โรงแรมไซลากูน่าภูเก็ตนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้เปิดเผยผลการประชุมรัฐมนตรีเอเปกวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมครั้งที่ 28 ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า ผู้แทนระดับรัฐมนตรีจาก 21 เขตเศรษฐกิจเอเปกต่างเห็นควรให้พัฒนา MSME ของภูมิภาค ด้วยการใช้ดิจิทัลเป็นเครื่องมือขจัดปัญหาอุปสรรค และเตรียมความพร้อมผู้ประกอบการ เพื่อสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนภายใต้ BCG โมเดล 4 ประการได้แก่ 1. การเร่งรัดประยุกต์ใช้เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว โดยการแบ่งปันแนวปฏิบัติที่ดีและสร้างขีดความสามารถ MSME ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การนำทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยี การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อธุรกิจที่ยั่งยืน รวมถึงการสนับสนุนให้ธุรกิจขนาดใหญ่ส่งเสริม MSME และปรับตัวเข้าสู่ BCG ค่ะ
ส่วน2นะครับคือการเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัลอย่างครอบคลุม Inclusive Digital Transformation โดยการสนับสนุน MSME ใช้ดิจิทัลเป็นเครื่องมือพัฒนาศักยภาพ และให้ธุรกิจขนาดใหญ่เป็นพี่เลี้ยง รวมถึงสนับสนุนผู้ประกอบการสตรีเยาวชนและสตาร์ทอัพ ให้มีส่วนร่วมในอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดน รวมถึงเปิดแพลตฟอร์มให้ตลาดเข้าถึงง่ายและก็ปลอดภัยนะครับ 3 ก็คือการจัดหาเงินทุนและปรับโครงสร้างหนี้ โดยสนับสนุนให้ใช้โครงการรับประกันสินเชื่อ ตัวกลางทางเครดิต และเพิ่มทางเลือกทางการเงิน รวมทั้งสนับสนุนการใช้ Supply Chain Financing เพื่อให้เข้าถึงตลาดมีความต่อเนื่องทางธุรกิจนะครับ และ 4 ก็คือการรับมือกับตลาดที่กำลังพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงไป โดยการปรับปรุงในการเริ่มต้นธุรกิจ ส่งเสริมนวัตกรรม สร้างการมีส่วนร่วม ลดระยะเวลาชำระเงินให้กับ MSME เพิ่มขีดความสามารถให้กับสถานประกอบการ และสนับสนุนการเข้าสู่ตลาดจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐและเอกชนครับ
นายวีรพงษ์มาลัยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวกล่าวว่าสสวมุ่งพัฒนาข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเพื่อเสริมศักยภาพผ่านการแบ่งปันแนวปฏิบัติที่ดีต่อไปรวมถึงพัฒนา MSME ของเขตเศรษฐกิจไทยให้สามารถเชื่อมโยงเข้าสู่ห่วงอุปทานโลกสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนและบรรลุเป้าหมายของการประชุม APEC 2022 คือ Open Connect Balance นั่นเองค่ะ
การหารือร่วมกันเราอยากจะให้โลกนี้อยู่กับเราไปนานๆ เพราะฉะนั้นการใช้จุดยืนตรงนี้มองเรื่องศักยภาพของไทยว่าไทยจริงๆได้ใช้เรื่องของ Bio Economy นะครับหรือเรื่องของ Biodiversity นะครับเรื่องของเศรษฐกิจชีวภาพนั้นเป็นฐานของ SME อยู่เป็นหลักนะครับพูดง่ายๆก็คืออะไรใช้พืชสัตว์สิ่งมีชีวิตรวมถึงที่เกี่ยวข้องพวกนี้เป็นต้นทางของการพัฒนาเรื่องสินค้าก็เอาแนวเรื่องของการใช้อย่างยั่งยืนใช้แล้วยังคงอยู่นะครับแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยอันนี้เป็นแนวโน้มที่เขามองว่าประเทศไทยมาถูกทางแล้วก็มองว่าประเทศไทยเองก็ใช้ทรัพยากรเหล่านี้เป็นฐานของการผลิตเรื่องของสินค้าแล้วก็ให้บริการต่างๆด้วยนะครับก็อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่หลายคนก็มองเห็นแล้วก็เสน่ห์ของจังหวัดภูเก็ตนะครับวันนี้ก็ได้เห็นว่ามีทั้งเรื่องของอาหารการกินสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆพวกนี้ก็เชื่อมโยงไปถึงภาคอื่นๆด้วยนะครับ